ส่องความรวยของหมอฤทธิ์เดอะสตาร์ใช้เงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทในวันเดียวสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก และเพราะอะไรทำไมเขาถึงใช้เงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทในวันเดียว เราไปรับชมกันได้เลยจ้า สำหรับหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์หรืออีกชื่อที่เราเรียกกันในวงการบันเทิงนั่นก็คือหมอฤทธิ์เดอะสตาร์เป็นที่รู้จักจากการเข้าร่วมการประกวดในรายการเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ หก โดยหมอฤทธิ์เข้ารอบถึง แปด ทีมคนสุดท้ายและได้ตำแหน่งรองชนะเลิศมาครอบครอง ถือว่าเป็นเวทีแจ้งเกิดของหนุ่มฤทธิ์ได้เปล่งประกายจนมีผลงานมากมายและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในวงการบันเทิงกอบโกยเงินรายได้มหาศาลก่อนที่จะพักงานแล้วไปเรียนต่อโดยหมอฤทธิ์เคยให้เหตุผลว่าอยากหาประสบการณ์สักหนึ่งปีแต่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาไกลได้ขนาดนี้ ยอมลดงานลงเพื่อให้ได้เวลาเรียนมากขึ้น เพราะว่าการเรียนหมอและเป็นศิลปินก็เหมือนกัน สามารถมอบความสุขให้ผู้คนได้เหมือนกัน สำหรับประวัติของหมอฤทธิ์เป็นลูกชายคนกลางจากพี่น้องสองคน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นหนุ่มจากแดนอีสาน ที่เรียกได้ว่าเก่งรอบด้านกันสุดๆ สมัยเรียนก็ได้เกรด เอ ทุกวิชาจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ด้วยเกียรตินิยมอันดับที่สอง และระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และหลักสูตรนานาชาติ ต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จทั้งการเป็นคุณหมอและเป็นศิลปิน และด้วยนิสัยที่เป็นคนน่ารักขี้เล่น ใบหน้าจิ้มลิ้ม เสียงร้องเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ เลยทำให้หนุ่มฤทธิ์นั้นมีผลงานเพลงออกมามากมาย ได้รับกระแสตอบรับที่ดีแทบทุกเพลงเลยก็ว่าได้ แถมยังเป็นหนุ่มที่สร้างสีสันประจำแก๊งอสรพิษที่คบหากันมาจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้หมอฤทธิ์ก็เริ่มหันมาเอาดีเรื่องการลงทุน ทุ่มเงินกว่า ห้าสิบ ล้านบาทที่เก็บมาตลอด สิบ ปีที่ทำงานในวงการบันเทิงเพื่อเปิดคลินิกเป็นของตัวเอง รายได้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา แถมธุรกิจกำลังไปได้สวยมากๆ และเมื่อปีที่แล้วก็เพิ่งถอยรถหรูป้ายแดง ราคา สี่จุดสาม ล้านบาท แถมยังตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงิน หวังว่าจะดูบ้านเพื่อใช้ทำเป็นสตูดิโอในการถ่ายงานต่างๆ ในราคา เจ็ด ล้านบาท กลายเป็นอายุน้อยร้อยล้านไปแล้ว เพราะว่าล่าสุดหมอฤทธิ์เดอะสตาร์ได้อัดคลิปรีวิวให้ดูกันเห็นๆ ใช้เงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทในวันเดียว ซึ่งแต่ละอย่างบอกเลยว่าจ่ายหลายสิบล้านบาท ปังจริงอะไรจริง ทำเอาฮือฮาทั้งโซเชียล สำหรับการใช้เงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทภายในวันเดียวของหมอฤทธิ์ได้มีการเซ็นสัญญาซื้อออฟฟิศ สี่ ชั้น รวมทั้งหมด สาม ตึกติดกัน โดยซื้อราวๆ สามสิบ ล้านบาท นอกจากนี้ก็ยังมีการเซ็นสัญญาซื้อบ้าน สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยสี่สิบ ตารางเมตร พร้อมกับลิฟต์ในตัว ราคา สามสิบ ล้านบาท พร้อมทั้งซื้อเครื่องมือแพทย์รุ่นใหม่ล่าสุดสั่งลงทุกสาขาของคลินิกรวมๆแล้ว สิบห้า ล้านบาท และก็ยังเซ็นสัญญาซื้อเครื่องมือทางการแพทย์สำหรับสาขาในอนาคตทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านบาท ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าการใช้จ่ายส่วนใหญ่เป็นการลงทุนเพื่อธุรกิจในอนาคตนั่นเอง และที่สำคัญทุกบาททุกสตางค์ได้มีการวางแผนการเงินมาเป็นอย่างดีแล้วด้วย